เดี๋ยวเดี๋ยวพวก
อ๋อใช่
ไม่ได้ผมไม่ยอมผมไม่ยอม
สะเทือนเลย เท่าไหร่นะ
เนี่ยร้านที่สิบพี่พี่ครับ
ไม่ยังอีกยังไม่มาต่ออีก
มีต่อมีต่อ
ผู้หญิงก็เอาไป
ผู้หญิงผู้หญิงเดี๋ยวเดี๋ยวจะแฝงแฝงเองนะครับนะแฝงเองกับมือนะอยากให้ทุกคนมารับไป
เดี๋ยวเราให้ไม้แผ่นเสื้อไปด้วยใครหยิบไปเอาไม้
ไม้คนละมือ
กระจอกหมดแล้วพวกยิงทิ้งหมดแล้ว
จริงปะเนี่ย แล้วเพจโน้ตออกข่าวเลิกไปเลยใช่ไหม
อ่าอย่างนี้เด็กเล็ก
ก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอ กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับเนี่ยได้กลับมาใช้สถานที่เพื่อประชากรตามหมู่ต่างๆนะครับ บางสิ่งบางอย่างอาจจะติดติดขัดขัดอะไรไปต้องต่อ
ก็ให้นำบุตรหลานมาคัดเลือกเสื้อผ้าได้นะคะ เสื้อผ้าเด็กนะคะมีมาให้
พูดไปได้เลยนะจ๊ะหลายราวหลายราวราวแรกไม่ถูกใจไปราวต่อไปจ้ะ
ไม่ถูกใจราวไหน
เก่งช้างก็หยิบคนละตัวพอ หยิบได้เลยเสื้อคนละตัว
ใจเย็นๆนะครับแป๊บนึง
ของเด็กทารก
ขอให้เจอสิ่งงานเจริญรุ่งเรืองครับมีบริษัทน้ำใจร่วมกันตัว
ไม่มีเล็กมีใหญ่ไม่มีเล็กมีใหญ่ อ่ามีเล็กมีไซส์ใหญ่
เพื่อนไปถาม
ขอขอคนละประมาณสามสี่นะครับ
ชอบชอบสีไหนลูก เลือกเองนี่
ไปเลือกได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากนะลูก ขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ
ควรจะหนีเที่ยว
ได้เลยนะ
ถ้าเป็นชาวบ้านแบบที่ผมนะ
เรียบร้อยจ้ะ แม่อันนี้เป็นแบบสวมเลยคล้ายๆกับใส่เสื้อเลย